วิ่งมาเสียบขาแทบหักเลย เอาว่าส่งเข้าอะ ของคิปเปอร์ 101 91ฮะ ให้พอจอร์จมา ให้เล่นกับมอริสอีกทีหนึ่งมอริสโดนซ้อนโอ้วันนี้แก้เกมมาด้วยใครถือบอลนานๆนี่ให้ช่วยกันจี้ให้ช่วยกันบี้ฮะ จะไมเคิลกรีนโดนบล็อกจากด้านหลังอีกฮะแล้วจะขอฟาวล์จากจานบอกไม่ให้ฮะ เห็นพี่แกนี่ออกจาก OKC ได้ดีทุกคนอีกฮะ เมื่อวานเวสต์บรูกนี่โดนช่องแชทด่ายับเลยแกมายิง3เซนเหมือนแกเห็นช่องแชทอะดึงหน้าแทบขาดอะ โอ้โหบอกนะ3คะแนนไม่ลงอะเก็บได้ฮะ ดูจากการแก้เกมของนักเก็ตวันนี้แก้ได้ดีฮะ พยายาม move บอลเพิ่มสกรีนให้เยอะขึ้นนะเนี่ยฮะ เห็นฮะจะมีตัวโล่งหนึ่งตัวตลอดเลย บอลอยู่ที่แฮร์ริสฮะ วิ่งมาสกรีน แล้วลูกนี้แฮร์ริสโอ้โหเข้าขอบเลยฮะ
<laughs>
มอริสผลักใส่มิวแซฟแล้วนักเลงฮะเกเร นักเลง LA
นี่ฟอร์บอลติด
เอ้า
มาดูว่าใครจะนิ่งกว่ากันนะดูลูกนี้ layup แบบพิเศษแล้วติดขอบเลย
ตลกจังเลยบอลติด
เหลี่ยมอย่างได้ ไม่ผลักแม่งเลย มอริสกับมิวแซฟอะ คู่กร